สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับตัว Modify ของ Gaggia Classic Pro นะครับในโปรเจกต์ GAGGIUINO นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอัปเดตรอบนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆผมมีรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จะเป็นตัว Modify ใน step แรกนะครับ เรียกว่าในยุคแรกๆนะครับ ก็สักปีที่แล้วอะไรเงี้ย เรียกว่าตอนนั้นก็โอเคแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันมีอัปเดตมาหลายรอบแล้ว จนตอนนี้ผมคิดว่ามันเป็นตัวอัปเดตที่ น่าสนใจมากก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะว่าตัวเนี้ยมันทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมบ้างนะครับ ตัวต้นตำรับของเขาที่เขาต้องการให้มันเป็นนะก็คือ Decent Espresso นะครับที่ว่าฟังก์ชันมันเยอะมากนะครับ ตอนเนี้ย มันทำได้ออกมาเนี่ย ใกล้เคียงมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆกันว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ จากเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมีหน้าจออยู่ตรงนี้ หน้าจอตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งได้นะ ตรงเนี้ยมันปรับได้ตัวนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปตั้งกับ ตำแหน่งเครื่องมันจะสูงนิดนึง เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะไม่เอามาตั้งบนนี้นะครับ เราสามารถตั้งและปรับหน้าจอได้ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็สามารถที่จะปริ้นให้มันมา อยู่ตรงข้างหน้านี้ หรืออยู่ตรงข้างหลังนี้ มันมันมีหลายตัวมากครับ อันนี้ก็อยู่ที่เลือกกันนะครับ ตัวที่อยู่ข้างหน้าก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เราปรับหน้าจอเอียงไม่ได้ แต่ว่ามันเข้าไปติดกว่านี้ก็มีนะครับ แต่ละตัวจะมีข้อดีข้อเสีย ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ไปลงรายละเอียดแล้วกัน เรามาที่ฟังก์ชันมันก่อนนะครับ ฟังก์ชันของมันหน้าจอตัวนี้นะครับ สิ่งที่มันทำได้เพิ่มขึ้นจากเดิมแล้วก็คือ มันมีตาชั่งอยู่ในตัวเลยนะครับ ตรงเนี้ย เราสามารถ ชั่งน้ำหนัก และเราสามารถกดช็อตกาแฟแล้วเราเลือกหยุดเมื่อถึงน้ำหนักที่ต้องการได้ อย่างเช่น ต้องการให้มันหยุดที่ สามสิบหก กรัมอย่างเงี้ย มันก็หยุดที่ สามสิบหก กรัม มันรู้หมด เพราะว่ามันมี ตาชั่ง built-in มานะครับ หรือถ้าใครไม่ได้ทำตาชั่ง built-in นะครับ เพราะว่ารายละเอียดการทำเนี่ยมันก็ มีรายละเอียดที่ต้องดูเยอะ เราสามารถที่จะใช้เป็นตาชั่งบลูทูธก็ได้นะครับ อย่างตาชั่งบลูทูธที่เราใช้ได้นะ อย่างเช่นตัวที่ผมว่ามันโอเคนะครับ ก็คือของบูกูตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย เล็กๆนะครับ แต่ว่ามีฟังก์ชันบลูทูธด้วย เราก็สามารถวางตรงนี้ง่ายๆเลย แล้วมาลิงก์ตั้งค่าง่ายๆ กด setting ลิงก์บลูทูธปุ๊บมันลิงก์อัตโนมัติเลยนะครับ เรียกว่ามันก็เชื่อมกับหน้าจอน้ำหนักตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นหมด กดแทที่หน้าจอได้หมดทุกอย่างนะครับ เรียกว่าฟังก์ชันน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ มันสามารถที่จะคุมการตั้งค่าโปรไฟล์ต่างๆนะครับ ผ่านแท็บเล็ตของเราหรือมือถือก็ได้นะครับ เพราะว่ามันคุมผ่านเบราว์เซอร์ เราจะใช้ Safari Chrome หรืออะไรพวกนี้ได้หมด เพราะว่าตัวนี้นะครับ มันจะมี built-in Wi-Fi ในตัวแล้วนะครับ มันทำได้ก็เพราะว่ามันอัปเกรดชิปข้างในนะครับ เมื่อก่อนมันใช้ชิปตัวเก่าใช่ไหมตัวรุ่นใหม่เนี่ยมันใช้ชิปที่ประสิทธิภาพดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับ มันก็มีฟังก์ชันเพิ่มเติม อย่างเช่นฟังก์ชันบลูทูธเนี่ย อย่างฟังก์ชัน Wi-Fi มันเพิ่มเข้ามานะครับ พอมันลิงก์ Wi-Fi ใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปที่แท็บเล็ต เข้าไปที่ address ของเครื่องนี้นะครับ มันก็จะขึ้นโปรไฟล์ขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีโชว์ให้ดูตอนหลังนะครับว่าทำยังไงนะครับ ซึ่งการคุมด้วยแท็บเล็ต การตั้งค่าต่างๆด้วยแท็บเล็ตตัวนี้มันทำได้ง่ายกว่าที่หน้าจอตรงนี้เยอะ ซึ่งจริงหน้าจอตัวมันเองนะครับ เทียบกับของเดิมเนี่ย ของเดิมมันจะแบบเล็กกว่านี้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาเยอะมากแล้วนะครับ ตัวนี้เราสามารถกดต่างๆได้ง่ายกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ แต่ยังไงก็ตามมันก็ยังสู้กดด้วยแท็บเล็ตใหญ่ๆไม่ได้นะครับ อันนั้นน่ะดีที่สุดกดง่ายที่สุด แล้วก็ฟังก์ชันที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องระดับน้ำนะครับ มันมีเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำ มันบอกระดับน้ำได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าฟังก์ชันตัวนี้หลังจากที่ modify รอบนี้นะครับ ฟังก์ชันมันค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ ในงบประมาณนี้นะครับ เครื่อง Gaggia เนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะ modify ถ้าทำเต็ม step นะครับ ถ้าทำเองได้นะครับ ซื้ออุปกรณ์มาผมก็คิดว่าหลักอยู่ในหลักพัน อาจจะแบบ เจ็ดแปดพัน อะไรเงี้ยทำได้แล้วนะครับ modify ออกมาเนี่ยจบที่ประมาณ สามหมื่น นิดหน่อยเนี่ย ได้ฟังก์ชันขนาดนี้ผมคิดว่าไม่มีตัวไหนกินมันลงแน่นอนนะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าหน้าจอเนี่ยกดใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับที่อัปเดตมากับตัวนี้นะครับ เราจะเห็นหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอตัวที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ การใช้งานต่างๆเนี่ยเราก็กดที่หน้าจอตรงนี้ได้เลย นะครับ ฟังก์ชันมันมีอะไรบ้างที่หน้าจอแรกที่เราเห็นเนี่ย มันจะมีโปรไฟล์ที่เราเลือกไว้นะครับ ที่เราโปรแกรมไว้เนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะโปรไฟล์อะไรอย่างนี้เลยนะครับ ง่ายๆ ตรงนี้มันก็จะบอกว่าโปรไฟล์คร่าวๆเนี่ย pressure แรงดันอุณหภูมิ flow เป็นยังไงบ้าง มันจะมีอัปเดตอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเป็นอย่างคลาสสิกเนี่ย nine bar ตรง มันก็จะ nine bar ตรงไปเลย นะครับ อย่างตัวนี้ อ่ะมันจะมี pre-infusion แล้วก็มี pressure ที่มีลดลงแบบนี้ flow มีการเปลี่ยนแปลงก็เราจะไปเห็นคร่าวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ set shot weight เนื่องจากตัวนี้มันมีตาชั่งในตัวแล้ว เราสามารถตั้งตาชั่งได้นะครับ เราสามารถเซตว่าเราตั้งไว้ที่ สามสิบหก กรัมให้ช็อตหยุด ตรงนี้บวกลบได้ อย่างเช่น เราเอาโปรไฟล์นี้แหละ แต่เราขี้เกียจไปปรับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการจะเหลือแค่ ยี่สิบ กรัม หรือบางทีอยากจะแบบใส่กาแฟเยอะขึ้น ใช้บาสเกตที่ใหญ่ขึ้น เราก็ไปปรับตรงนี้ กดบวก กดลบตรงนี้ได้เลย นะครับ ตรงนี้นะที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นตาชั่งอ่ะ ผมให้ดู เราเราวางไปตรงนี้ เรามือวางไป มันจะมีขยับ เห็นไหมครับ สมมติถ้าเราวางอะไรไปบนนี้ บนตาชั่ง อ่ะสมมติตาชั่งตัวนี้นะครับหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เราจะ tare แล้วกดตรงนี้ มันก็ tare ได้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยตรงนี้เราไม่ต้องกังวลนะครับ เวลาเราเริ่มช็อตปุ๊บมันจะอัตโนมัติ tare ไปเลย นะครับ flush ก็คือเวลาเรากด flush เนี่ยเวลาเราเปิดการใช้งานเนี่ยมันจะปล่อยน้ำเต็มออกมานะครับ เพื่อที่จะล้างหัวตรงนี้นะครับ แล้วก็มี setting ต่างๆ setting เนี่ยมีตั้ง boiler ตั้งค่า system การเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็หน้าจอเป็นแบบไหนนะครับ ตาชั่งเนี่ยเราจะใช้ hardware scale หรือว่าจะใช้ Bluetooth scale ก็ได้นะครับ เราสามารถใช้ Bluetooth scale อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะอย่างตัวนี้บูกูนะครับ มีบลูทูธก็ใช้ได้ หรือตัวนี้นะครับ Luna Acaia Luna ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ มันลิงก์เพื่อที่จะให้มันจบช็อตตามที่เราตั้งไว้นะครับ แต่เรื่องการใช้งานหน้าจอตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเราต้องการตั้งค่าโปรไฟล์หรืออะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถมาดูบน iPad หรือ Android iOS ได้หมดถ้ามันผ่านเบราว์เซอร์นะครับ มันจะไปลิงก์เป็น Wi-Fi ตัวเดียวกันกับเครื่องอ่ะอย่างให้ดูนะครับ อย่างเห็น เราจะเห็นหน้าจอที่ใหญ่และชัดเจนกว่ากันเยอะนะครับ อย่างตรงนี้เราจะเห็นระดับน้ำที่บอกชัดเจนเลย ตรงนี้เราก็เห็นนะครับในจอเนี่ย แต่ว่ามันจะเล็กเห็นไหมครับ มันจะบอกแค่เล็กๆตรงนี้ ตัวเนี้ยมันจะเห็นชัดเจนกว่า โปรไฟล์นะครับ อ่าเราให้ดูอ่ะผมให้ดูค่า setting ก่อนละกัน จริงๆมันก็คือเหมือนกัน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีไฟของเครื่องนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ให้มันเป็น disco mode หรืออะไรแฟนซีแค่ไหนเราก็ทำได้นะครับ แต่เนี่ยผมเห็นว่ามันต้องมาตั้งที่ iPad เท่านั้นนะครับ มันถึงจะทำได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งฟังก์ชันที่มันเพิ่มมานะครับ อย่าง System เนี่ยเรามาดูข้างล่าง มันจะมีอัปเดตนะครับ เนื่องจากโปรเจกต์ตัวเนี้ยของเขาเนี่ยมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเราต้องดึงจอออกมาเพื่อใส่ เอส ดี อัปเดตไฟล์ขั้นตอนจะค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยเราสามารถที่จะโหลดไฟล์มาแล้วเราก็เก็บไว้ในเครื่องแล้วเราก็กดอัปเดตผ่าน โอ ที เอ ได้เลยนะครับ ซึ่งทำให้มันสะดวกกว่ากันเยอะนะครับ การใช้งานของมันนะครับ เรื่องฟังก์ชันมันเนี่ย ก็เรียกว่าน้องๆ Decent Espresso มาแล้ว เพราะว่าโปรเจกต์ของเขาเนี่ยจะว่าไปก็คือไปทำให้เหมือน Decent Espresso แล้วกัน ก็คือตัวหลักของเขา reference เนี่ยคือ Decent Espresso เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยทำให้การตั้งค่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยไปเน้นคล้ายๆ Decent Espresso นะครับอ่ะอย่างผมให้ดูนะครับ อย่างเช่น Blend Default โปรไฟล์มาทำอะไรได้บ้างอ่ะเดี๋ยวผมมาดูที่หน้าจอ iPad แทนแล้วกันนะ มันจะได้ใหญ่ชัดเจนกว่าอ่ะ Edit อันนี้จะเป็น global profile setting หมายถึงว่าโดยรวมเนี่ยอุณหภูมิน้ำเท่าไหร่ shot weight เท่าไหร่ หมายถึงว่าให้น้ำหนักจบ แล้วมันจะหยุดอัตโนมัติเนี่ยที่กี่กรัม ส่วนใหญ่ผมใช้ สิบแปด กรัม ผมก็ตั้งไว้ที่ สามสิบหก นะครับอ่ะมันเป็น step ของมันอย่างเช่นเราไป step แรก step แรกเนี่ยที่เป็น pre infusion เนี่ยผมคุมที่ flow นะครับ ผมตั้ง flow ไว้ที่ สาม มิลลิลิตร per second target pressure ไม่ให้เกิน สอง บาร์นะครับ เวลา สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็มันจะมีมี condition ได้เลยเหมือน Decent Espresso เลยนะว่า มันจะหยุดเงื่อนไขเนี่ยเมื่อ pressure เกินเท่าไหร่ หรือ pressure ต่ำกว่าเท่าไหร่ หรือ flow เกินเท่าไหร่ ต่ำกว่าเท่าไหร่เนี่ยหรือ weight change ประมาณไหน คือคล้ายๆ Decent เลยนะครับ มันปรับได้อ่ะแล้วเราไป step ต่อไป อันนี้ผมจะเป็น pressure แล้ว pressure อันนี้คือขึ้นด้วย เก้า จบที่ เจ็ด นะครับ flow ผม limit ไว้แค่ ห้า มิลลิลิตร per second นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่เกิน สี่สิบ วิจบนะครับ นี่คือประมาณนี้อ่ะแล้วก็จบช็อตก็คือให้มัน เจ็ด บาร์ยาวไป กรณีที่ช็อตเราเนี่ยยาวเกินที่เราตั้งค่าไว้ตอน step ที่สองเนี่ย มันก็จะมาค้างที่ เจ็ด บาร์ตามที่เราตั้งเป็น step ที่ สาม นี้ ก็คือตั้งค่าได้ละเอียดนะครับ เรียกว่าละเอียดมากเลยนะครับ แล้วข้อดีนะครับ เวลาเราเริ่มสกัดช็อตนะครับ มันจะขึ้นบาร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งเหมือน Decent เลย แล้วมันจะลิงก์อัตโนมัติมาที่ iPad ให้ดูด้วยนะครับ ผมลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เริ่มสกัดช็อตอ่ะผมไม่ได้ใส่กาแฟนะ แต่เดี๋ยวลองให้ดูว่ากราฟมันลิงก์กันหรือเปล่าอ่าเห็นไหมครับ มันจะเริ่มบอกเลยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ pressure พวกนี้นะประมาณนี้นะครับ เราเห็นว่าหน้าจอมันลิงก์กันเลยทำให้การใช้งานจริงๆเนี่ยค่อนข้างสะดวกนะครับ แต่ว่าเวลาเรากดเริ่มสกัดช็อตเนี่ยต้องมากดที่เครื่องจริงนะครับ มันไม่สามารถเริ่มสกัดจากซอฟต์แวร์ได้นะครับ ต้องมากดตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เรา modify ตัวนี้เข้าไปเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้ชัดเจนเลยนะก็คือเรื่องพลังของการ steam นะครับ มันจะแรงขึ้นเห็นชัดเจนนะครับอ่ะถ้าเราเปิดฟังก์ชัน steam พอเราเปิดปุ๊บเราจะสังเกตว่า เราตั้งไว้ที่ target temp นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา มันก็จะค่อยๆขึ้นมากราฟนะครับ คือถ้ามันขึ้นมาครบเมื่อไหร่ก็แปลว่าเราพร้อม steam นะครับ ซึ่งมันก็ดีนะ เราสามารถที่จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันเป็นยังไง อย่างตอนนี้เราก็เห็นนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ต้องรอไฟติดแล้วเราก็ต้องมานั่งดู แต่เนี้ยมันจะเป็นตัวเลขชัดเจนกว่า เห็นไหมครับ มันขึ้นได้เร็วพอสมควรเลย แล้วก็ steam นะครับ มันค่อนข้างแรงเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลย แต่ว่าเรื่อง steam นมเนี่ยมันจะเป็นข้อเสียของ Gaggia อยู่นิดนึงคือมันเป็นใช้หม้อต้มตัวเดียว มันจะเป็นหม้อต้มเดียวกันกับการสกัดกาแฟกับการ steam นม เพราะฉะนั้นเวลาเราเลิก steam นมเมื่อไหร่นะครับ หลังจากที่เราปิดแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเราจะมาสกัดกาแฟเนี่ย มันจะมีแรงดันกับอุณหภูมิสะสมอยู่ในเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราไปสกัดกาแฟเลยเนี่ยรับรองไหม้กินไม่ได้นะครับ วิธีการนะครับก็คือหลังจากที่เราปิด steam นมแล้วเนี่ยแล้วเราจะมาสกัดกาแฟเนี่ยเราก็ต้องไล่ลมมันนิดนึงนะครับ ก็คือเปิดให้ลมมันเนี่ยค่อยๆออกนะครับไอ้อย่างกรณีอ่ะผมเปิดให้ดู เนื่องจากเมื่อกี้เราไม่ได้ steam นมจริงๆเลยทำให้แรงดันมันค่อนข้างเยอะอยู่ในนี้นะครับ เราก็เปิดนะครับเปิดจนแบบว่าให้ ลมเนี่ยมันหมด นะครับแล้วเราก็จะพร้อมใช้งานสกัดกาแฟต่อไปนะครับซึ่งนี้เป็นจุดที่ ถือว่าเป็นข้อเสียของตัว Gaggia ของเขาเองนะครับมันจะเป็นแบบนี้ที่เป็นหม้อต้มเดี่ยวอ่ะถ้าเป็นประมาณนี้นะครับก็เรียกว่าใช้ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับถ้าเรา modify ตัวที่เป็น hardware scale หมายถึงว่าให้มันมีตาชั่งอยู่ในตัวเลยนะครับเราจะต้องมา modify ตรงนี้ด้วยคือ เราจะต้องปริ้น ตัวถาดน้ำอันนี้ใหม่นะครับเป็นแสบ สาม ดี นะครับ ตัวนี้เราปริ้นเองเพื่อที่ เราจะเห็นไหมว่าเราจะมี ขอบเซตเนี่ยจะเป็นเซตสเกลของเขาเซตน้ำหนักนะครับ ตัวรับน้ำหนักมันจะอยู่ตรงขอบขอบตรงนี้ แล้วเราก็จะเห็นถาดตัวนี้ข้างๆตรงนี้นะเราก็จะเห็นว่าตัวนี้ ทั้งสองฝั่งเนี่ย มันจะมีตัวมารองรับกับตรงนี้พอดี นะครับซึ่งมันก็จะรับน้ำหนักพอดีนะครับแต่ว่าข้อควรระวังนะครับที่เวลาคนทำสเกลเองเนี่ยมันจะมีปัญหาที่ว่าน้ำหนักไม่ตรงบางคนบอกน้ำหนักกันไม่ตรงเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่า คุณต้องสังเกตว่า ถาดของคุณเนี่ยต้องไม่โดนตัว body ของเครื่องนะครับมันก็เหมือนตาชั่งทั่วไปถ้าตาชั่งของคุณเนี่ยมีโดนขอบตรงนี้น้ำหนักมันต้องเพี้ยนแน่ๆเพราะว่ามันโดนมีแรงต้านทานจากการที่มันโดนขอบนะครับเช่นตรงนี้คุณจะต้อง สังเกตว่ามันจะไม่โดนทั้งขอบข้างและขอบในนะครับไม่โดนเลย แล้วมันจะไปวางตรงกลางนะครับอยู่ตรงแท่นรับน้ำหนักพอดี นะครับมันก็จะ น้ำหนักได้พอดีเห็นไหมครับการใช้งานของมันนะคร่าวๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันแล้วนะว่าตัวนี้เนี่ยการใช้งานจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ก็ตัวนี้หลังจากที่ผมใช้มาได้สักระยะหนึ่งนะครับการทำงานโดยรวมเนี่ยถือว่าทำงานได้ดีมากนะครับแต่มันก็มีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นหน้าจอเนี่ยมันยังมีแบบกระพริบกระพริบบ้างในบางจังหวะนะครับซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีอัปเดตเฟิร์มแวร์ออกมาทีหลังนะครับจะมาแก้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ เรื่องฟังก์ชัน เวลากดแล้วเนี่ย มันจะมีแบบ bug นิดๆหน่อยๆยังมีอย่างเช่นเรากดหน้าจอเนี่ย มันไม่ขึ้นไปหน้าจอกราฟที่โชว์นะครับว่าเริ่มสกัด กี่บาร์เนี่ยมันจะมีกราฟใช่ไหมครับ บางทีไม่ขึ้นซึ่งก็ผมต้องปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับซึ่งนานๆเกิดทีนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับคนที่พัฒนาตรงนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีอัปเดตเฟิร์มแวร์ออกมาซึ่งตรงนี้ข้อดีนะครับก็คือมันอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านมือถือได้แล้ว ก็กดอัปเดตไปเลยนะครับซึ่งเมื่อก่อนอัปเดตมันยากบางทีคนก็อาจจะแบบขี้เกียจอัปเดตอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้ถ้ามีอัปเดตออกมาก็แค่โหลดไฟล์มากดอัปเดตมันอัปเดตเลยแก้ปัญหาจบทุกอย่างนะครับส่วนเรื่องการสกัดกาแฟนะครับคุณภาพของมันนะครับช็อตเนี่ย ก็อยู่ที่เราตั้งโปรแกรมกันละกันถ้าเราตั้งโปรไฟล์ได้ดีนะครับ มันก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยเรื่องอุณหภูมิเรื่อง pressure ของเขาเนี่ยออกมาตรงนะครับ ไม่มีปัญหาตรงนี้ ซึ่งตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ผมมีวัดไปแล้ว ถือว่าทำออกมาได้โอเคนะครับ pressure ทุกอย่างตรงหมดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ เรียกว่าทำได้ดี แล้วก็ข้อจำกัดบางอย่าง มันก็จะเป็นข้อจำกัดของเครื่องชงเอง อย่างเช่น ขนาดหม้อต้ม หรือว่าเป็นหม้อต้มเดียวที่ว่ามันคุมทั้งการชงกาแฟกับ steam นมอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นฝังอยู่ที่เครื่อง ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะไปทำอะไรให้มันมากกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้วนะครับ เรียกว่ามันก็มี limit ที่เรื่องขนาดหม้อต้มอะไรต่างๆตามนี้นะครับ ซึ่งสำหรับ Home Use นะผมบอกเลยว่ามันเหลือเฟือนะครับ มันใช้งานได้แบบสบายๆ หรือถ้าเปิดร้านเล็กๆนะครับ ผมก็คิดว่ามันก็พอใช้งานได้อยู่ แต่ถ้าคุณระดับเปิดร้านจริงจังเนี่ยก็แนะนำไปแบบเครื่องให้มันเป็น commercial ไปเลยอันนั้นก็น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ แต่สำหรับ Home Use ตัวนี้งบประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเนี่ย ผมรับรองได้เลยว่าไม่มีตัวไหนที่จะคุ้มไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยไม่มีตัวไหนกินมันแน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตโปรเจกต์นี้ให้ฟังคร่าวๆ ว่ามันทำได้ถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะผมมีกิจกรรมนะครับ แจกของท้ายปีนะครับ มูลค่า สองแสน กว่าบาท ยังไงก็ไปติดตามดูได้นะครับ ทางมุมนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ซึ่งผมใกล้จะถ่ายแล้ว ก็จะเป็นรวมตาชั่งแบบเยอะมาก ผมว่าร่วม สิบ ตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีพูดถึงพักสกรีนด้วย พักสกรีนนี่เยอะเหมือนกันตัวนี้ อันเนี้ยผมคิดว่าจะถ่ายเร็วๆนี้แล้วนะครับ ซึ่งหลายคนตามมาเยอะเหมือนกัน ใกล้แล้วครับ ก็ยังไงฝากติดตามเลยและกด subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ก็เดี๋ยวรอเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ